ที่ครบอบครัวชื่ใจใส่ค่ะพอบ้านกินอยู่คนละข้างวันนี้มาชันเมื่อกี้กันนะ <laughs> แบบแบบไม่เบอรอวางอลังการจริงยังไงก็ไม่มีวันดังเขาบอกแต่นี่ไม่มีเบืรอวางอลังการผักผัดผักบุ้งใส่น้ำมันหอย อร่อยไหมอยู่กลมมุมจิปนี้ก็แก่นี้นะคะเยอะยาวไปอีกแล้วจิปจริงจะยาวมันจะเพลินนะคะขอบคุณสำหรับการสนับสนุนไม่มีหมูมีอะไรใส่นะคะไอตานะคะ ม่เบ้อวางอลังการหรอกมีการกินแค่นี้แหละไม่มีอะไรที่จะมานั่งเบอรอวางอลังการเหมือนเขาบอกหรอกข้ากินในตานะคะไม่เบ้อวางอลังการหรอกมีการกินแค่นี้แหละไม่มีอะไรที่จะมานั่งเบรอวางอลังการเหมือนเขาบอกหรอกข้ากินถึงมาก็เราทาตรงนี้เราก็ทําให้มีความสุขไม่คิดมากเนี่ยอร่อยไหมคะพ่อบาน จิปนี้ก็แก่นี้นะคะเยอะยาวไปอีกแล้วลิปจริงจะยาวมันจะเพลินนะคะขอบคุณสำหรับการสนับสนุนเพื่อนเขาเห็นใจเดินไปทางเดียวกันเขาก็สนับสนับสนุนเราเองหรือไม่ไอถ้าระบบเขาจะดันไว้าไอจะดันก็ดันเองเหรอเะนาะกินเข้ากับผัดผักบุ้งส่งงานระบบ หาง่ายคลิปบรนทแล้วจะใครจะรู้ไม่ดูขอให้ได้ส่งการแจ้งเตือนอะไรดังต้องแจ้งอีกเวลาทำคลิปนี่มีประจำเนอะระบบแบบไรตานะคะ <c oughs> ไม่เบื่อวางอลังการหรอกการกินแค่นี้แหละไม่มีอะไรที่จะมาเน้งเบอ่อวางอลังการเหมือนเขาบอกรอก้ากินแล้วจะใครจะรู้ไม่ดูขอให้ได้ส่งการแจ้งเตือนอะไรดังต้องแ,งอง <laughs> แจงง้งอ,งงองีก เวลาทคํคลิปนี้มีประจําเนอะระบบแบบต่ใครจะรู้ไม่ดูขอให้ได้ส่งการแจ้งเตือนอะไรดังต้องแจ้งอีกเวลาทคํคลิปนี้มีประจําเนอะระบบแบบออปชันไม่เยอะแต่อร่อยเพราะเราจะดันเราเขาก็ดันเราเองไม่ต้องคิดเลยค่ะเพราะเราไม่ไปถ่ายหน้าใครต่อถ่าย อร่อยไหมอยู่คนละมุมตื่นมาก็เราทาตรงนี้เราก็ทําให้มีความสุขไม่คิดมากตื่นมาก็เราทาตรงนี้เราก็ทําให้มีความสุขไม่คิดมากอ่เราเสียงเรา,อ,า,อ,าอ,อย่างไงแล้วเสียก็ <c oughs> คงไม่ผิดกฎชมไปเลย <c oughs> คิดนี้ก็แกนี้นะคะ เยอะยาวไปอีก่แล้วจิบจริงจะยาวมันจะเพลินนะคะอืมขอบคุณสาหรับการสนับสนุนลิปนี้ก็แก่นี้นะคะเยอะยาวไปอีกแล้วอืมจิบจริงจะยาวมันจะเพลินนะคะอืมขอบคุณสาหรับการสนับสนุนลิปนี้ก็แก่นี้นะคะเยอะยาวไปอีกแล้วอืมจิบจริงจะยาวมันจะเพลินนะคะอืมขอบคุณสาหรับการสนับสนุน เพราะว่าเขาได้ก <ing> <the supply> ินอาหารเมื่อวานอุ่นให้กินก็เลยไม่สมารีกันในการไม่กินอร่อยไหมอยู่กลมุมแต่จะใครจะรู้ไม่ดูขอให้ได้ส่งการแจ้งเตือนอะไรดังต้องแป้งอีกเวลาทำลิปนี้มีประจำเนอะระบบแบบ ล้วเพื่อนเขาเห็นใจเดินไปท้างเดียวกันเขาก็สนับสนับสนุนเราเองหรือไม่เอ้ยตามจิครอบแล้วมันไม่พูดอร่อยไหมคะฮะตอบหน่อยสิได้กินของเก่าหรือไม่อร่อยอร่อยหรือไม่อร่อยทำยังไงก็ไม่พูดจะแดงว่าไม่อร่อย <laughs> แต่ยังการอร่อยนะ <laughs> อ่าเราเสียงเรา ยังไงแล้วเสียก็คงไม่ผิดกฎส่งไปเลยถึงมาก็เราทำตรงนี้เราก็ทำให้มีความสุขม่คิดมากแบบแบบไม่เบ้อวางอลังการจริงยังไงก็ไม่มีวันดังเขาบอกแต่นี่ไม่มีเบ้อวางอลังการผักผัดผักบุ้งใส่น้ำมันหอยสามยังไม่พูดเลย อร่อยไหมอยู่กลมมุมตั <laughs> ้มนะคะพบเจอกันใหม่ในลิบหน้านะคะ่ะไมบ้าแบบแบบไม่เบอร์วางอลังการจริงยังไงก็ไม่มีวันดังเขาบอกแต่นี่ไม่มีเบอร์วางอลังการผักผัดผักบุ้งใส่น้ำมันหอยเมเ่อกี้จะเครืองเราเพราะเราอุ่นกับข้าวต่๋ให้กินอืมอืม,อมทำโต๊ พูดเลยแบบแบบไม่เบอร์าวางอลังการจริงยังไงก็ไม่มีวันดังเขาบอกแต่นี่ไม่มีเบอร์าวางอลังการผักผัดผักบุ้งใส่น้ำมันหอยใจใส่ค่ะพอบ้านกินอยู่คนละข้างวันนี้มาชัเมื่อกี้กัน ไม่ใส่เพราะว่าไม่สามัค่คกีกันทำยังไงก็ไม่พูดจะแดงว่าไม่อร่อย <c oughs> แต่ยังการอร่อยเนาะวันน <c oughs> ีวจะเครื่องเราเพราะเราอุ่นกับข้าวต่อให้กินทำโตโต้ตทำยังไงก็ไม่พูดจะแดงว่าไม่อร่อย แต่ยิการอร่อยเนอะคงเยอะจะเครื่องเราเพราเราหุ่นกับข้าวต่อยกินทำโตโต้เพื่อนเขาเห็นใจเดินไปทางเดียวกันเขาก็สนับสนับสนุนเราเองหรือไม่อเไอ เพราะว่าเขาได้กินอาหารเมื่อวานอุ่นให้กินก็เลยไม่สมาตีกันในการไม่กินออปชั่นไม่เยอะแต่อร่อยเพราลอยถ้าระบบเขาจะดันว่าไอจะด,ดันก็ดันเองเหรเนาะกินข้าวกับผัดผักบุ้งส่งงานระบบหาง่ายๆคิดบั้นบ้า อร่อยไหมคะพ่อบานอร่อยไหมอยู่กละมุมตานนี้แหละทิ่ครอบครัวแบบแบบไม่เบางอลังการจริงยังไงก็ไม่มีวัน ดังเขาบอกแต่นี่ไม่มีเบอร์วางอลังการผักผัดผักบุ้งใส่น้ำมันหอยแล้วจะใครจะดูไม่ดูขอให้ได้ส่งการแจ้งเตรยียมอะไรดังต้องแจ้งองีกเวลาทำคลิปนี่มีประจำเนอะเระบอแบบแบบแบบไม่เบอร์วางอลังการจริงยังไงก็ไม่มีวันดังเขาบอกแต่นี่ไม่มีเบอร์วางอลังการผักผัดผักบุ้งใส่น้ำมันหอยไข่ตานะคะ ไม่เบ่อวางอลังการหรอกการกินแค่นี้แหละไม่มีอะไรที่จะมานั่งเบื่อวางอลังการเหมือนเขาบอกหรอกก้าวกินใจใสค่ะพ่อวางกินอยู่คนละข้างวันนี้มาชัเมื่อกี้กัน <c oughs> ถ้าระบบเขาจะดันว่งไอจะดันก็ดันเองเหรอเนาะกินข้าวกับผัดผักบุ้งส่งงานระบบหาหง่ายๆคิดบันบานบาง ถ้าระบบเขาจะดันว้่งไอจะดันก็ดันเองเหรอเนาะ,นะกินข้าวกับผัดผักบุ้งส่งงานระบบหาหง่ายๆกินบ้านๆใจใส่ค่ะพ้าบ้านกินอยู่คนละข้างวันนี้มันมันเมื่อกี้กันทำยังไงก็ไม่พูดจะแดงว่าไม่อร่อยแต่ยังการอร่อยเนาะ All right.